ประวัติย่อ อดีต ปัจจุบัน เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีชื่อเดิมนิรมลอุ่นพรหม ต่อมาใช้ชื่อยศต่างๆ ตามลำดับ เกิดวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2528 ที่จังหวัดน่านสำเร็จการศึกษาพยาบาลจากวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก และทำงานเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลของกองทัพบกก่อน จะเข้ารับราชการถวายงานในราชสำนักรับราชการถวายงานในพระราชสำนักในตำแหน่งต่างๆ รวมถึงบทบาทด้านกิจการพิเศษฝ่ายเสนาธิการและตำแหน่งทางทหาร ในหน่วยที่เกี่ยวข้องกับการถวายความปลอดภัย จนได้รับพระราชทานยศ และตำแหน่งทางราชการหลายครั้งในพุทธศักราช 2562 ได้รับพระราชทานยศเป็นเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี และดำรงตำแหน่งพระสนมในรัชกาลที่ 10 ข้อมูลสื่อระบุว่าเป็นพระสนมเอก เป็นกรณีพิเศษในบริบทสังคมไทยยุคนั้น ต่อมาในเดือนตุลาคม 2562 มีพระบรมราชโองการให้ถอดยศและเครื่องราชด้วยเหตุผลว่าพฤติกรรมไม่เหมาะสม ตามการแจ้งข่าวราชสำนักแต่ใน 29 สิงหาคม 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าคืนยศและเครื่องราชให้และต่อมาเมื่อ 17 สิงหาคม 2567 พระราชทานรูปแบบชื่อใหม่ เป็นเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี การเปลี่ยนชื่อคำอ่านอย่างเป็นทางการ บทบาทของผู้ถวายงานในราชสำนักยุคปัจจุบันมักผสมผสานงานพิธีการงานโครงการสาธารณะ และการเป็นตัวแทนพระองค์ในการเปิดงานกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเจ้าคุณพระสินีนาถได้รับมอบหมาย ให้เป็นผู้แทนพระองค์ในหลายโอกาส เช่นเปิดโครงการสาธารณประโยชน์การเป็นตัวแทนในงานพระราชพิธีบางครั้งและอื่นๆหนึ่ง เกิดพุทธศักราช 2528 จังหวัดน่าน เรียนพยาบาลและทำงานพยาบาลกองทัพบก 2 เข้ารับราชการถวายงานในราชสำนัก และเรียนหลักสูตรทางทหารจนได้รับยศและตำแหน่งในหน่วยถวายความปลอดภัย 3 28 กรกฎาคม 2562 พระราชทานยศเป็นเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยานี พระสนม 4 21 ตุลาคม 2562 มีประกาศถอดยศและเครื่องราช เหตุผลจากพระราชวังระบุว่าเกี่ยวกับพฤติกรรมไม่เหมาะสม 5 29 สิงหาคม 2563 พระราชทานคืนยศและเครื่องราช โดยพระราชดำริว่ามิได้เป็นผู้มีมลทินมัวหมอง สื่อราชการเผยแพร่ 6 17 สิงหาคม 26 พฤศจิกายน 2567 พระราชทานชื่อใหม่เป็นทางการ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี พร้อมความหมายที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประกาศ หลังการคืนยศเธอยังคงปฏิบัติหน้าที่งานสาธารณะ และถูกมอบหมาย ให้เป็นผู้แทนพระองค์ในงานต่างๆ หลายครั้ง และในปี 2567 พระราชทานชื่ออย่างเป็นทางการให้แก่อีกครั้งเป็น เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีหมายถึงนางผู้เป็นที่พึ่งอันงดงามเพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติแห่งกุลสตรีจากเดิมชื่อสินีนาถมีความหมายว่าหญิงงามผู้มีผิวพรรณขาวงามผุดผ่อง เรื่องราวของเจ้าคุณพระสินีนาถเป็นทั้งเส้นทางชีวิตของผู้ถวายงานจากจุดเริ่มต้นธรรมดาและบทเรียนเกี่ยวกับการถูกจับตามองในที่สาธารณะ ทั้งความรับผิดชอบการอุทิศตนและความเป ระบางของตำแหน่งสาธารณะ นี่คือเรื่องราวของหญิง ผู้เป็นที่พึ่งอันงดงามผู้เดินทางจากโรงพยาบาล ในชนบทสู่การถวายงานในราชสำนัก เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ปัจจุบันเจ้าคุณพระสินีนาถทำอะไรบ้าง และอยู่ที่ไหนสิ่งที่ยืนยันแล้วว่าเจ้าคุณพระสินีนาถกำลังทำอยู่หนึ่งประจำการทางทหารบทบาทในกองทัพ เจ้าคุณพระสินีนาถมีตำแหน่งยศพลโทหญิงประจำกองทัพบก และดำรงบทบาท ในหน่วยถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ รวมไปถึงกรมทหารรักษาวังและอื่นๆ 2. ปฏิบัติหน้าที่ถวายงานพระราชสำนัก พระราชกุศล ฝ่ายเสนาธิการโครงการพระราชดำริ มีงานถวายพระราชกุศล ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการมอบหมายให้เป็นผู้แทนพระองค์ในงานพระราชพิธีหรือโครงการต่างๆ เช่นงานเปิดโครงการ เรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรป ล่าสุด ณ เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีดำรงตำแหน่ง รองประธานที่ปรึกษาโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์3งานเผยแพร่ธรรมะโครงการศาสนา เจ้าคุณพระสินีนาถได้เข้าร่วมในงานที่เกี่ยวข้องกับพระธรรม พระธรรมทูต เช่นโครงการ เรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปที่อยู่สถานที่ปฏิบัติงาน แม้ไม่มีข้อมูลสาธารณะเจาะจงว่า อยู่ที่ไหน ในแง่ที่อยู่ส่วนตัวแต่จากบทบาท ทางราชการปัจจุบันเจ้าคุณพระสินีนาถอยู่ในกรุงเทพ และปฏิบัติหน้าที่ที่ราชสำนักกองทัพบกหน่วยถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์และอื่นๆ โดยเป็นส่วนหนึ่งของระบบราชการและราชสำนักไทย เมื่อเป็นผู้แทนพระองค์ไปในโครงการที่ต่างประเทศ เช่นเยอรมนีเจ้าคุณพระเดินทางไปตามพระราชโองการในโครงการเหล่านั้น